ครับผมสวัสดีครับ ตื่นขึ้นมาเช้านี้ขอให้ท่านทั้งหลาย จงประสบพบเจอแต่ความดี ไม่มีความทุกข์ทั้งปวง โรคภัยไข้เจ็บอย่าได้มาเบียดเบียน ครับผม เช้าวันนี้ก็เป็นเช้าวันดีๆอีกวันหนึ่งที่เราได้ตื่นขึ้นมา ได้พบกัน ได้ทำบุญ ชีวิตของคนเรามันสั้นนัก มาสะสมบุญไว้วันละเล็กวันละน้อย เช้าวันนี้ ลุงตึงก็เอาบุญมาฝากเหมือนเคยครับ ขอเชิญท่านทั้งหลาย จงร่วมอนุโมทนาในบุญ นี้ไปพร้อมๆกันเถิด สาธุ สาธุ สาธุ
อันเอ๋ย เพิ่นว่าบุญบาปนี่หากเป็นคู่คือเงา เงานี่ไปตามเฮาสู่วันบ่มีเว้น คันแม่นเฮาพาเล่น พามันเต้นแลน พามันแอะแอนพร เงานั่นก็แล่นนำ ยามเมื่อเฮานั่งยองยอ เงาก็นั่งลงตาม ยามเฮาเอนหลังนอนก็เอนนอนลงด้วย ยามเฮาโตนลงห้วย ภูผาไหลลัน ขึ้นต้นไม้ผาด้านดันเขา เงาก็ติดตามเกี่ยวเกี่ยว เกาะเกี่ยวพันธนัง
ผมสวัสดีครับ
บ่มียามเหิน
วันนี้เช้าวันที่สิบห้าพฤษภาคม
ห่างไกลกันได้ อันใดฉันใดแท้
สองพันห้าร้อยหก เสาร์มื้อนี้
คือบุญกับบาป
ขอให้ทุกท่าน
มันก็ติดตามกล นำสนผู้เพิ่นทำสั่นแล้วพี่น้องเอ๋ยพ่อแม่เอ๋ย ศาสนานับมือจันโลกมันบันหันไป บันจิตใจของคนสิวกวนวายวน โลกมันหมุนไปหน้าราคาเงินสิตกต่ำ ศีลธรรมสิขาดสอยเด็กน้อยสิยามนี้ โลกปนปี ฮ้อนแห้งปานไฟล้น เพราะว่าคนบ่มีศีลธรรม บ่ลำนำข้องเขา มีแต่มัวเมาเล่นหลงละเริงในความชั่ว หอดบ่กลัวบาปหาย
ทุ บุญที่ข้าพเจ้าได้ทำสำเร็จไปแล้วนี้
เว้นของแลนนำ หาคำเศร้า
ขอจงสำเร็จ
ฝ่าฟังแต่น้ำเงิน
คุณบิดามารดาปู่ย่าตายาย
หลงเพลิดเพลิน
ญาติสนิทมิตรสหายกัลยาณมิตรทั้งหลาย
มั่วกาม สัวซ้ำไปตามเรื่อง โลกมันเอียงไปหน้าศาสนาเฮาก็คอยเงียง
ขอให้ท่านได้ มีส่วนแห่งส่วนกุศล นี้
นั่นแล้ว
ด้วยกันครับผมสาธุสาธุ
ล่างคนเอาบุญมาบังหน้าเอาสุราเป็นที่เพิง
สาธุครับ
เอาบันเทิงเป็นที่ตั้งหวัง